สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ อันนี้อยู่ข้างเวทีครับ อันทีมงานเวทีเฮากำลังลงของ พาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่นี้ครับ จักแม่นวัดจักแม่นสถานปฏิบัติธรรมหรือหยังก็บ่ฮู้ผมเพิ่งมาฮอดครับอลังการอีหลีครับรูปปั้น อันนี้เป็นราชสีห์แต่ทางเศียรเพิ่นน่ะ มันบ่แม่นราชสีห์เศียรเป็นบ่ฮู้ต้องถามช่าง ช่างอันนี้เพิ่นเอิ้นรูปหยังครับนี่
ที่ได้
อันไหนก็ครับรูป
สิงห์ เศียรพระพุทธเจ้า
สิง สิงเศียรพระพุทธเจ้า แปลกอยู่เดะพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เป็นยังไงสาธุเอาจากไหน
อันนี้มัน อันนี้มันวัดบ่ครับ
บอเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
อ๋อศูนย์ปฏิบัติธรรม
อืม
มานำทีมงานหมอลำนี่แหละครับ
อ๋อจ้ะตามสบายอยู่
ครับบ่เคยเห็นจักเทื่อแหม
เออเขาเบิ่งข้างในดู
ป๊าดนี่มาเห็นอลังการคักแท้ครับพระอาจารย์
ให้ทำกันเองไม่ได้จ้างเฮ็ดกันเอง
โอ้คักเลย
ไม่ไม่มีโยมอุปถัมภ์นะเฮ็ดกันเอง
ป๊าด
ไปเบิ่งข้างใน
ครับผม
ในส่วนมาเฮ็ดเฮ็ดกันเองมันบ่มีบ่มีเจ้าภาพ
เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อผมลืมขออนุญาต
จ้าตามสบาย
<laughs> ถามว่า
เนาะคือว่า
อันนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
แม่น
บ่แม่นวัด
บ่บ่ใช่นะ
ไปไปไส
เอ๊ะ
ไปไปไส
อืม
อืมตายย้ำอย่าง
หาหลวงพี่แล้วครับ
อ่าย้ำอย่างเฮาก็เฒ่าแล้วตัวเนาะเฮาก็เฒ่าแล้วยังกินเหล้าเหมือนเดิมบ่
ฮะ
ยังกินเหล้าเหมือนเดิมบ่
ยังครับ
เออยังเหมือนเดิม
ยังนี่หมายความว่าจั่งใด
ยังหยุดหยุดอยู่ครับหยุดอยู่
ยังยัง
<laughs> ออกพรรษาแล้ว
หยุดเป็นมือมือไปก่อน
ออกพรรษาแล้วหนักกว่าเก่าติ
เอ้ยเอองดเหล้าเข้าพรรษาเฮาเฮาต้องเฮาต้องกินกินในพรรษาแล้ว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 ค่อยอด
อืม
ออกพรรษาอีหลี
มันหลายเนาะ
ระยะเวลา
<laughs> มันเรียนผิดกันเนาะ
คือสามเดือน กลัวเขาขายว่าบ่เบิดว่าเราเวียเลยให้เช่าพื้นที่ก็ดีแล้วไม่ขายของ
ก็ยังบ่ทันรู้อยู่ครับเดี๋ยวเขามาก่อน
ต้อง ต้อง
อาจารย์สร้างได้หลายปีแล้วติครับนี่
อันนี้ยี่สิบตุลาครบสามปีเฉพาะปั้นทุกอย่างบ่เกี่ยวสลา
เฮ็ดเองเลยติ
เฮ็ดกันเองนั่นแหละมาเฮ็ดเองมาวิ่งเจ้าภาพอยู่
อ๋อ
มีผู้เดียวเล่าละหลวงพี่อยู่กับผู้ใด
โบกซ้ายโบกขวาโบกหน้าโบกหลัง
คักขนาดเนาะเทิงฝีมือ
จะได้คิดได้ดอกเฮ็ดหยังก็ได้
เอ้ยคือหลาย เอาภาษาเฮาบาบาบองๆเฮา
มันเป็น มันเป็น อั่น เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นภพชาติตั่วพ่อ
อืม
เกิดมาชาตินี้ได้มาสร้างแนวนี้แหม
ก็ ผมก็คนตำบลนี้เนาะ
แต่เก่าก็ภพชาติเพิ่นก็จะว่าเป็น <laughs> ติ
ฮู้กับเลาแต่เลาบ่ทันบวช เออ
พระอาจารย์ขออนุญาตบวชได้จักพรรษาแล้วครับ
แต่เลาบ่ทันบวชพู้นเดะฮู้กับเลา
โอ้หกอะไรหก ลืมแล้วหกกุมภา
หกกุมภา
นับเอาเบิ้ง
กุมภาเดือนไหนครับ
สี่หกแล้ววันที่หกกุมภาสี่หก
สี่หก
นับเอากี่พรรษา
เออบ่ทันนับดอกผมบ่คิด คิดบ่ทันได้หลายอยู่เดะ
อืม
ฮู้กับเลาแต่เลาบ่ทันบวช
ยี่สิบกว่าแล้ว
เออ นี่พอแล้วครับ
อืม
เราไปเบิ้งข้างในหุ่น
ครับผม
ข้างใน
อืม
ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับ
จ้าตามเลยตามสบายเห็นเลยดูเลยตามสบาย
ครับ เพิ่นสร้างเองนะครับบ่มีเจ้าภาพมา มาช่วย แต่ว่าคันผู้สิทำบุญก็บ่ปฏิเสธเด้พี่น้อง มาโลดครับ แม่นครับ ผู้สิทำบุญมาเลยครับ สถานปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ชื่อหยังก็บ่ได้ถามเพิ่นบัด พระอาจารย์เพิ่นชื่อหยังก็คือครับ ไอ้พระอาจารย์ชื่อหยังก็ครับ นิด นิด อ๋อ พระอาจารย์นิดครับชื่อเล่นเพิ่นชื่ออีหลีบ่ต้องไปถามเพิ่นดอกครับ ฮู้แต่ฮู้แต่ฮู้แต่แนวพอฮู้ล่ะครับอย่าไปฮู้หลาย <laughs> นี่ครับทางเขา เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นสถานปฏิบัติธรรม โอ้ยอลังการอีหลีคือเข้ามาแล้วเป็นขนคิงลุกเลยครับเนี่ย ครับของอันวงสาวน้อยนี่แหละครับ ครับ มากับทีมงานสาวน้อยนี่แหละครับ อันนี้อยู่หลังเวทีหมอลำพอดีพี่น้องเหลียวเห็นกันเลยมาถ่าย ถ่ายเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้แพงได้หวงหยัง เพิ่นเฮ็ดเองปั้นเองครับ ฝีมือบ่ธรรมดาเด้พี่น้องมาจากจินตนาการล้วนๆ เพิ่นว่าเข้าไปถ่ายทางในนี่ว่าซั่นขออนุญาตแล้วครับ ว่าคันมายามคืนขนคิงลุกเด้อพี่น้องผมว่านี่ คลิปนี้สิถ่ายยาวๆจักแปดนาทีพุ่นล่ะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ชมบารมีนำกัน สุดยอดอีหลีไหมครับ วัสดุอุปกรณ์ก็อันนี้ก็คือเปียกบักหอยครับเปียกหอยเชลล์ เปียกบักหอยเชลล์สร้างเพิ่นเฮ็ดวิจิตรเด้ครับเนี่ยถือว่าวิจิตร วิจิตรตระการตา อ้าวเฮ็ดดีแท้ อยู่ในป่าพุ่น นี่แม่เฮ็ดไปโลดครับเฮ็ดไปโลด มาถ่าย ทีมงานหมอลำนี่ล่ะมาหาถ่ายเอาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง
จ้าขายเลยจ้า เราดูข้างในมัน
ป๊าดอันนี้เอาซ้อนเฮ็ดพี่น้อง
เออเอา
ผมเหลียวมาว่าอิหยังคือเหลี่ยมๆมา นี่สุดยอดเลยว่ะ
ทั้งช้อนมีทั้งเปลือกหอยมีทั้ง
องค์พญานาคอันนี้แปลกถือว่าแปลกเพราะ มันงามพร้อมนี่พี่น้อง
เนี่ย ทั้งถ้วย
เนี่ย เอาซ้อนเฮ็ดนี่ครับซ้อนแกงเขาเนี่ยแหละ ซ้อนครัวเขาเนี่ยแหละพุ่นน่ะ แต่ว่าติดแล้วมันงามอลังการนี่ครับ พุ่นน่ะเป็นองค์ขึ้นมาเรียบร้อย โอ้เฮ็ดดีครับ เพิ่นเฮ็ดสร้างได้โดนปานใดแล้วครับนี่
ก็หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
นี่
ไปจ้างเป็นนะ
บ่ได้จ้างเฮ็ดเองเลย
เออ
ครับศรัทธาชาวบ้าน มา
ญาติโยม
ครับนี่มันใส่ทุนมาหน่อยเด้ครับพี่น้อง
จ้า
ใส่ทุนทรัพย์บ่หน่อยเด้นี่ กว้างไหม ทั้งปูนทั้งเหล็กหินอิฐหินปูนทรายทุกอย่างมันใส่ทุนทรัพย์หลายครับ ก็เพิ่นเฮ็ดด้วย ศรัทธาอีหลีนี่บักหอยบักหอยหยังก็คือแม่นี่ไหม
เรียกหอยแล้วรู้จักกัน
หอยทะเลแหละครับแต่ผมก็บ่รู้จักชื่อ นี่คือ ประดับด้วยหอยนะครับเนี่ย อันนี้ก็หอยครับ โพดแล้วโพดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้กระเบื้องครับ เพิ่นเห็นได้ยังไงครับนี่เฮ็ด บ่มีนายทุนมาซอยนี่ศรัทธาชาวบ้านศรัทธาญาติโยม เพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่นก็มาร่วมบริจาค อ่าสุดยอดเลยว่าปู่ฤาษี ปู่ฤาษี มีเศียรพญานาคเทิง พุ่นล่ะครับพี่น้องงามคักอีหลีผมงึด อืมอันนี้คลิปนี้ขออนุญาตถ่ายสองสองคลิปเด้อพี่น้อง เอออันเนี้ยเพราะว่ามันมันถ่ายบ่หมดครับคลิปแรก นี่ไหมเฮ็ดดีอีหลีว่ะ
นั่งข้าวเดียวฮู้เบิด
อย่าเฝ้าไปเด้อเดี๋ยวผมจะถามเจ้า <laughs> ผมบ่กล้าถามเพิ่นหลาย พี่น้องคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นคลิปใหม่ดีกว่าเพราะมันเต็มเวลาแล้วขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ